ดีมากดีเพราะแดดไม่ออกนะผมว่า ชิลได้ยาวๆเลย ยิ่งมากับคนรู้ใจยิ่งชิล เลยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์อั๋นนะครับอาจารย์อั๋นพาเลาะพาแด๊กนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะฮอดแล้ว นาภูคำนะครับตอนนี้เราจะมาอยู่ที่โฮมสเตย์นาภูคำนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงนะฮะบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่าไปไปกันครับ
จังหวัด ที่จังหวัดนะครับเป็นการได้คัดเลือก
โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา
เชิงเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับ
ชมข้างในนะฮะด้านในก็จะมี
ก็มี
วิถีและวัฒนธรรมของชาวอำนาจเจริญนะครับ มีการทำ
พื้นบ้าน
เสื่อกกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้า
พวกผักตบพวกผ้าทอ
สินค้านะครับสินค้า
ซึ่งดำเนินการโดย
สินค้าสินค้าพื้นบ้านนะครับ
คนทำของนายหมอม้าจริงๆนะครับทำทำจริงนะครับ
อ่า
นี้
พื้นบ้าน
ท่านจะสนใจอุดหนุนนะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับอันนี้ทำทำกับมือเองนะครับไม่ไปรับที่อื่น
บรรยากาศดีมากเลยไปด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งความภูมิใจเรา
ด้านหลังก็เป็นบรรยากาศทุ่งนา
ได้โอท็อปห้าดาวนะครับเมื่อ
อันนี้ก็เสื่อกกนะครับกับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆมีให้เลือกนะครับฝั่งนู้นก็มีของนะฮะอ่า
เดือนที่แล้วเราก็ไปขายที่เมืองทองธานีนะครับก็ขายหมดนะครับไปเยอะ ทราบว่า
ฝั่งนี้ก็
รอบๆเราฝนตกแล้วนะครับแต่ที่นาภูคำของเรายังไม่ตกเพราะว่ารอ
จะมีสะพานไม้นะครับสะพานไม้ ที่พักผ่อนหย่อนใจก็เยอะแยะนะครับนี่สะพานไม้นะครับ
ท่านนะครับรอคณะคาราวานท่องเที่ยว
ตรงนี้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับอยู่ในอำเภอ
อ่า
มาเที่ยว แล้วกลับไปแล้วผมอาจจะมา
คาเฟ่นะครับบรรยากาศดีมากครับเข้ามาชมกันได้
ให้ราคาไม่ถูก
เรามาดูข้างนอกกันครับ
เป็นคณะสิบสี่คณะก็ได้นะครับเรา
บรรยากาศแถวนี้ก็ดีนะครับนะ ทำเป็นศาลาริมน้ำนะครับ
พร้อมอาหารเช้านะครับสองร้อยบาทนะครับ ไม่ค่าพักนะครับ คืนละสองร้อยบาทพร้อมอาหารเช้านะครับบ้านพักมีสองคน บ้านพักห้าคนบ้านพักหกคน
ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นสะพานข้ามทุ่งนานะฮะสวยๆเดี๋ยวเราจะเดินชมกัน อ่านี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับยิ่งช่วงนี้แดดไม่ค่อยเยอะยิ่งเดินชมกันได้ เรื่อยๆเลยนะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับทุ่งนาเขียวขจีนะครับ โอเค
สวย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสะพานภูคำนะฮะ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศดีมากดีเพราะแดดไม่ออกนะผมว่า ชิลได้ยาวๆเลย ยิ่งมากับคนรู้ใจยิ่งชิล เลยนะฮะสบายทั้งกายแล้วก็สบายทั้งใจนะฮะ บรรยากาศเย็นๆที่นี่เขาเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะฮะเพราะงั้นเห็นบ้านที่อยู่ตามทุ่งนาตรงนี้เขาเปิดให้เขาพักด้วยนะครับ ลองเข้ามากันดูมาเที่ยวนะครับมาชม ยิ่งที่เป็นช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็เหมือนกับมาปลีกวิเวกได้เลยนะฮะบรรยากาศดีมากเลย สะพานสวย เป็นไงครับบรรยากาศอยู่ที่นี่ เย็นสบายนะฮะ บรรยากาศรอบตัวเรา มีแต่ทุ่งนานะครับ เย็นมากนะครับ ภู นาภูคำนะครับนาภูคำ มาเที่ยวพร้อมความสุขนะครับมาเที่ยวพร้อมความสุข ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงแยกนะครับช่วงแยก อ่า นะครับบรรยากาศสวยงามมากครับ บรรยากาศก็จะมีหลายเส้นทางนะครับเนี่ย มีหลายเส้นทางให้เราเดินครับ เดินไปข้างหน้าก็จะมีแยกอีกนะครับ นี่หุ่นไลฟาง เท่มาก สามารถลงไปด้วยตรงนี้เขาเรียกคันนา คันนาแต่ว่าไม่มีตัวสะพานเดินไป เราจะเดินไปดูชมนะชมกัน บรรยากาศดีมากเลยพี่ ส่วนทางนี้เขาจะมีเขาเรียกเถียงนายกสูงนะเถียงนายกสูงสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากครับ เดินมานี่โอ้ยพื้นที่เขากว้างกว้างขวางมากอีกอย่างหนึ่งคือ เขาติดกับทุ่งนาของชาวบ้านด้วยนะแต่ตัวนี้เขาทำขึ้นมานะ แล้วเดินไปด้วยกันก็ เป็น ที่ได้ดีมากนะครับ นี่เขาถ่ายรูปกันเห็นไหม ถ้าถ่ายรูปกันสวยๆนะครับ ทางนี้เดินไปได้แต่ว่าไม่มีทาง มีทางอยู่มีทางอยู่ โอเคบรรยากาศดีมากนะเดินเรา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 ลองเดินเราไปทางนี้ดู ถือว่าเป็นธรรมชาติมากนะถือว่า ดูดิ เดินไปบรรยากาศธรรมชาติบ้านนาเรา เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นโฮมสเตย์เหมือนกันนะ โฮมสเตย์เหมือนกันมีพัก ให้พัก นี่บรรยากาศบ้านเขาเดี๋ยวเรามาดูบ้าน บรรยากาศบ้านเขานะครับ ข้างบ้านก็มีทุ่งนา ถือว่าเป็นอีก แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญได้เลยนะผมว่า คือมันบรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม บรรยากาศดีมากแล้วมาโอ้ย ทุ่งนาสวยงามมาก ใครที่เหนื่อยทั้งกายใจล้านะครับ แนะนำเลยครับ อีกที่อำนาจเจริญ ครับ ห้ามพลาด เดี๋ยวเราไปจบกันที่ร้านค้านะครับ ไปดูว่าร้านค้ามีอะไรให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับ ไปดูกันครับไป เจอกันที่ร้านค้าเลยดีกว่าไปครับ นี่เรามาถึงร้านค้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมั่งไปไปดูกัน ตรงนี้เรากำลังทำแม่กำลังเฮ็ดอย่างนี้
ข้าวผ่าจ้าผ่าสลง
ผ้าผ้าอย่างนะแม่
ผ่าสลงจ้า
ผ้าสลงมันอันเดียวกันกับผ้าขาวม้าอยู่บ่
คนละอย่างจ้าผ่าเข้ามามันสิแคบกว่านี้
อ๋อเราสลงนี่คือเอาไว้ใส่บ่
สลงเอามานุ่ง
เอาไว้นุ่งคล้ายๆกับกางเกงนี่บ่แม่
จ้า
อ๋อวิธีทำผ้าสลงนะครับเป็นวิธีทำแบบโบราณโดยการตำผ้าเขาเรียกแม่นว่าเขาเรียกแนวนี้บ่แม่
ตำผ่า
ตำผ้าตำผ้าเฮ็ดสลง
ภาษาไทยท่อผ่า
เนาะ อ๋อภาษาไทยอ๋อ อันเดียวกันเนาะ
จ้า
ตำผ้าทอผ้าสลงนะเอาไว้ใช้นะเอาไว้ใส่นะครับโอ้
ถ้ามันนี่ก็ตำเหมือนกันทำเหมือน
นี่โอ้โหพื้นบ้านเลยนะ ตอนนี้ก็ตำสดๆให้ดูเลยมันบ่คือกันกับตำบักหุ่งเนาะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้ตำอันนั้นตำ
อันไหนตำ
อันนี้ตำเขาเอิ้นตำ
อ๋อตำโมเมนตำเนาะ
เอออัน
ตำ
จ้า
อ๋อตำผ่าสโลง
ตำผ่าสโลง
อ๋อส่วนตำบักฮุงกับตำบักฮุงจังซี่เนาะ
อันอัน ตำตำมังหุ่งตำมังหุ่งบ่แม่นตำมังหุ่ง
<laughs> ครับ
<laughs>
นี่นะครับ อ่าตำ เนี่ยเสียงตำเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังตำเห็นไหมเนี่ยอ่าตำ
ทอผ้าจะทอผ้า
<laughs> อ๋อทอผ้าสโลงนะครับ
ทอผ้าสโลง
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นมานะฮะก็จะมีสโลงมีสิ้นมีผ้านะครับนะ เป็นสินค้าที่อยู่ใน สินค้าที่อยู่ใน ภูนะฮะในภูนะโอเค นะครับ สินค้าพื้นบ้านมากมายเลยนะครับราคาก็มีให้เลือกว่า จะทำอะไรมั่งนะครับ ให้เลือก นี่เยอะแยะเลย นะครับ มีหมอนสามารถซื้อเป็นของฝากได้นะครับ นี่นะ อ่าเป็นไงบ้างครับบรรยากาศของนาภูคำ บรรยากาศดีไหม บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพราะงั้นอ่ายังไงก็ขอให้อย่าลืมนะใครที่อยู่อำนาจหรือจังหวัดใกล้เคียงก็เข้ามาลองชมได้นะครับมาพักที่นี่ก็ได้จองได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองขอเบอร์ไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้นะครับ นาภูคำนะนาภูคำจังหวัดอำนาจเจริญบรรยากาศดีมากเลยสามารถเข้ามาพักผ่อน หย่อนใจแล้วก็ รีแลกซ์ ผ่อนคลายได้นะอยู่สักคืนสองคืนฟัง ภาษาบ้านเฮากับฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องกันอยู่ตามทุ่งนาหั่นแหละเนาะนะ เอาครับสันอาจารย์อั๋นตำหนีก่อนนะครับพามาเบิ่งตำหนีก่อนเพอบรรยากาศมันดีหลายเดี๋ยวขอ ขอโตไปช้อปปิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวยางถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ insert ตามไปนะครับซะ อ่าโอเคคำสั่นเดี๋ยวอาจารย์อั๋นฝากด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์อั๋นทำผลงานต่อไปนะครับ รบกวนฝากด้วยถ้าคลิปนี้ได้สัก พันไลค์ก็ได้อะเอาขอสักพันไลค์ยังไม่เคยได้ถึงพันเลย <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวจะขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคอาจารย์อั๋นขอตัวไปต่อก่อนครับสวัสดีครับ